เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีเป็นองค์กรการกุศล และเป็นตัวแทนของสภากาชาดไทย โดยมีนางมัณฑนาชื่นตาดำรงตำแหน่งนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี และมีนายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี และดำเนินภารกิจในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขบำบัดโรคกำจัดภัย การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ทั้งในยามปกติ และในยามเกิดภัยพิบัติรวมทั้งการจัดหาโลหิตและช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ยากไร้ตามพันธกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดทั้ง 8 พันธกิจ ผลการดำเนินงานของเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม ถึง 27 ตุลาคม 2568 ตามพันธกิจมี 4 พันธกิจสรุปดังนี้ พันธกิจที่ 1 การบรรเทาทุกข์ ถือเป็นภารกิจหลักที่เหล่ากาชาดจังหวัดได้รับมอบหมายจากสภากาชาดไทย ในการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับราษฎรในพื้นที่เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี บูรณาการร่วมกับสถานีกาชาดที่ 7 และหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการออกบรรเทาทุกข์ราษฎรที่ประสบสาธารณภัยได้แก่ อัคคีภัยจำนวน 2 ครัวเรือน อำเภอพิบูลมังสาหาร 1 ราย มอบเงินช่วยเหลือ 5,000 บาท และอำเภอนาจะหลวย 1 รายมอบเงินช่วยเหลือ 5,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 10,000 บาท ภัยพิบัติ ลงพื้นที่มอบชุดฟื้นฟูนักเรียน ลงพื้นที่มอบชุดฟื้นฟูนักเรียนและบุคลากร ในโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอน้ำยืนจำนวน 5 โรงเรียน อุทกภัย ลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจ และมอบชุดธารน้ำใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยทั้งหมดจำนวน 428 ราย
เลือดอุบล คนเมืองปราชญ์เมืองราชธานี เกียรติศักดิ์ศรีจะรักษาไว้ด้วยหัวใจ
พันธกิจที่ 3 การรับบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะถือเป็นภารกิจสำคัญในการช่วยชีวิตเพื่อมนุษย์เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์หน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครอง ส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนออกหน่วยรับบริจาคโลหิตจำนวน 5 ครั้ง มีผู้บริจาคโลหิต 728 ราย คิดเป็น 291,200 ซีซี มีผู้บริจาคดวงตาจำนวน 17 ราย พันธกิจที่ 4 ให้การสังคมสงเคราะห์แก่ราษฎร ผู้ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อน ผู้ด้อยโอกาส เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วย ผู้ยากไร้ ยากจน ผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการจำนวน 5 ครั้ง รวม 17 ราย และมอบเงินช่วยเหลือทั้งหมด 10,000 บาท ซึ่งภารกิจทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เกิดขึ้นและสำเร็จลุล่วงด้วยดี ได้รับความร่วมมือร่วมใจ และร่วมทรัพย์จากคณะกรรมการที่ปรึกษาสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี กิ่งกาชาดอำเภอเดชอุดม กิ่งกาชาดอำเภอศรีเมืองใหม่ และหน่วยงานองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข บำบัดโรค กำจัดภัย การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ทั้งในยามปกติ และในยามเกิดภัยพิบัติ และเพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ของชาวจังหวัดอุบลราชธานี
อยู่ด้วยใจ อยู่ด้วยแฮงฮักแพงน้อง